พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ คำตรัสสอนของพระพุทธองค์ ว่าด้วยพรหมจรรย์และที่สุดพรหมจรรย์ ครั้งนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่ง เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ดังนี้ ก็พรหมจรรย์เป็นไฉน ที่สุดแห่งพรหมจรรย์เป็นไฉน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ อริยมรรคประกอบด้วยองค์แปด คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี้แลเป็นพรหมจรรย์ ความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ พุทธวจนปิฎก สามสิบสาม เล่ม เล่มที่ สิบเอ็ด หน้าที่ แปด ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ